สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PK Channel เนาะมื้อนี้ก็ไอบิ๊กเพิ่นมาแต่ไทยแหละเบิ่งติคนมากหน้าหลายตาเพราะปกติสิอยู่กับเอ๋ยดอนสองคนกับบรรดานิตาเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดหมูกระทะกิน แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองดอกเฮาซื้อมาสำเร็จรูปแล้วก็สิเอามาใส่ถ้วยใส่จานแล้วก็กินให้เบิ่งเนาะมื้อนี้บ่าวจอนก็มาไปไสโดนแท้จ้ะ
เอาว่า
บ่เห็นกันโดนแล้วเนาะประมาณ สี่ห้า มื้อ บ่าวจอนเพิ่นก็
เอาว่า
เนาะ
แล้วสุขุมาแม่จะประจัก
แล้วก็มีเบาซีสองแสนสี่นำเดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวตอนนี้เราสิไปเอาอุปกรณ์มา จัด ของอยู่ของกินก่อนเนาะ เดี๋ยวแนวใส่ผัก แนวใส่ผักใส่หมูก่อน เพราะว่ามีมีกุ้งนำเด้
เอากุ้งนำ
ซื้ออยู่อะนะ ใส่หนีบ่ พ่ออยู่บ่วะ พ่ออยู่บ่ เออบ่ปากว่ะ
คันสิกินพร้อมกันนี่เฉพาะแพทอันนั้นหันก่อน
เยอะสบายดีไหมน้องนิต้า
สบายดี
อยู่น้ำกันไหม
อยู่กันเบิดมือ
เป็นเท่าไรมืออะไรอยู่น้ำกัน
และอันนั้นไปสิดังไฟ
เออจะน้ำไฟจอนกินบ่นี่คงกินขอเฮ็ดได้นี่ มาเป็นแม่บ้านอยู่นี่ไฟ ให้เงินเขาเด้อ
เดี๋ยวตาบัวเขาที่
เยอะ ให้เงินเขาเด้อ
ซีมก่อน
แซ่บนะจอนเสื้อคนนี้เขาเฮ็ดแต่มื้อวานเนี่ย บ่ยอกมื้อเช้านี่ โย เขาได้ตำแหน่งใหม่แค่เดือนแล้วเนาะ
ตำแหน่ง
เออเก็บ หยอก
บ้า ได้ตำแหน่งใหม่แค่เดือนแล้วปกติเดือนได้นี่
เออ
ตำแหน่งเดือนได้นี่เดือน
ขอไปซื้อขอขายเพิ่น
ยังไง
มืออื่นเด้อซื้อให้เขาใหม่
เออ มีสีหลายสีนะฮะ
อันไหนเขาไปเลือกน้ำกัน
เออ
อันนี้เป็นพวกหมูเนาะเขาขีบเองได้นี่ เขาขายเป็นโลเจ้ามันโลเขาใด
เล็กกระจก
ลงถาม ฮะ
หืม
ไฟ
ปลั๊กไฟ
บ่มีเออ
นี่บ่
เออ หาแนวเบิ่งให้ได้มองล่างถ้วยเกี่ยวบ่แม่น
โอ้ ว้าว Amazing อันนี้มัน ทะเลตัวนี้ นี่ มีกุ้งมีหยังนำเนาะ เดี๋ยวเขาสิมากิน กินข้าวซุ่มแซวแมวโป้
ใช่
โอ้ย ว้าว แล้วก็มีเจล เจลซีฟู้ด แล้วก็เจลอันนี้ เจลอีหยังอันนี้ บ่จักจะเจลอีหยัง ผักเดี๋ยวเขาสิเกียมไว้อยู่นี่เนาะ ให้เบาจอนเพิ่นไปติดไฟก่อน เดี๋ยวจึงสิอันนี้ มากินให้เบิ่งเด้อทุกคน
ไหน
สบายดีเบาบิ๊ก
บายดีแต่อีกเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
บ่แม่นยังบ่ได้ถ่ายตอนนั้นน่ะ
เห็นจะพูดเมื่อกี้นี่เกือบสวบเกือบซุบใส่ทั้งหลัง
เออ
เห็นปัดเฮือนอยู่แวกแวกแวกคิดว่าเมียเว้ย
เดี๋ยวความคิดฮอดบ่เกือบเนาะ
เห็นใส่สุดเขียวๆอย่างว่ากูวะเมียกูบ่นี่ก็
สบายดีเบาซิด
สวัสดีพี่น้อง
บายดีเนตาด้า
บายบี
โอ้ยบายบี เอาใส่ถ้วยไปใส่เจลเนาะเบาจอนกันอันนี้เรียบร้อยแล้ว เอาไม่ทูเด้อบวงเด้อถ้วยเด้อ
กินจะได้วะ
เพราะว่าเขานางเรานางยังเดียว ซอสเสียจะได้
หอมอ่ะ หอมนะคะทุกคน
อุ้ย ต่าง ต่างต่าง
เบิร์
อือ อย่าตีกัน เอาไม่ตา ไม่พวกพยานมันบอกเขา
เอ้า
พอจะหัวเด้ เอาหัวดังๆซะ อุ้ยนี่ พอจะกินต้นนี้ต้นมันยังอยู่นี่ ถ้าแล้วเจ้ากี่ตีแม่เจ้า
วันนี้
เก็บแล้วเลย
จำเหลือแล้วไม่จะกินเหรอ
ยัง
เจียวที่สองจะถวยรับ
เบิร์สิเอาถ้วยห่อ
เบเอ้ยอย่าเฮาเบ รักอะไรนะเบ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ เขาบริญาเจ้าจะให้เจ้ากินดีๆ เดี๋ยวจะนี้แม่เจ้า
บอกเลย
เจ้านี้แม่เจ้า
บอกไม่ได้อยู่นี่เราก็เป็น
ตามานี่ ตา
ไม่อยู่
มาอยู่ เอาเฮนตี้
ตอนนี้เขากำลังเอาหมูลงเนาะใส่ว่านมมัน มีนมหมูพร้อมได้ โอ้เสียงดังบ่ดังเนาะ
แม่เอาบอลให้
อ่าก่อนไลฟ์สด
ก่อนไลฟ์สดบาวบิ๊กเนาะ ว้าว
คอยก็ยังสิไลฟ์อีกเทื่อนึง
ขอยวันเสาร์เด้อ แต่วันอาทิตย์ อยู่ สองคนเนาะ จอง
ไปถ่ายรูปอยู่ไสจอนมื้อนี้
อืม
ถ่ายรูปอยู่ไส
บอกว่ามาแต่สุขุมา
งานหลายเนาะจ้ะ
มีงานแต่ไม่มีเงิน
เอา
เออ
ผัดว่า มีงานแต่ไม่มีเงินนะ ตอนนี้เขากำลังเอาสีลงเนาะ แต่มันเฮียได้จ้ะ
แต่อาม่ามีเนี่ยใช่ อาม่ามี
โอ้นี่คนมากินมันเลย ยอ
เออข่อยยังมา
จะมา กินซอกคนเนาะ หมายไปกินน้ำเนาะ
แซ่บบ่
ต้องไปกิน
ยังบ่ทันกิน
ต้มปลาให้วันดาป่ะ อิ่มแล้วปะจ๊ะอิ่ม เค เอฟ ซี
อืมกินนะแม่มันมักกินแนวอื่นแทนข้าว
เออ
คือพอมันแหละ
เออ ลูกพอเนาะ เสาร์นี่เพิ่นเต้นให้คอยเบิ่งแฮงคัก
อืม
เต้นไปเต้นมามือไปถือกันนะ ไปถือพัดลม
สร้างสปูไปอาบน้ำสปูไปอาบ
ซาปูเพิ่นว่าเขาว่าฮะ อาบน้ำเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกว่า เอาผ้าเอาผ้าเอาอันไหนให้อีกได้ค่ะ เอาผ้าเช็ดตัวค่ะ เพิ่นของพวกเจ้าเอาอาบน้ำแล้วเอาผ้าเช็ดตัวให้กันเด้
อืม
เพิ่นก็ฟ้าวเช็ดแล้วก็เอามาให้ข้อย อาบน้ำเพิ่นบอกค่ะ ของสามีแล้วเพิ่นก็เลยเอาไปเช็ดตัวเพิ่น
เออ จะได้ยินอยู่แล้ว
บอกเป็นไซเนาะโอ้
บ่เป็นแล้วบันดา ใหญ่แล้วได้หาใหญ่เป็นบ่าวแล้วความรู้สึกของเพิ่น ความรู้สึกของเพิ่นจังได๋เพิ่นไปล่มสาวเด้
เพิ่นเด็กน้อยคือกันเพิ่นบ่มักแหละ
เออมาผู้ใหญ่
เนี่ยเพิ่นมักไอซิดเห็นบ่คะ
บ่แบบผู้สาวหั่นคือเพิ่นมักหั้นส่ำเจ้าใหญ่ๆให้เพิ่นมักเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ใส่
จะบ่เห็นบ่แฟนเมียบักเตหั่นเด้ขึ้นรถไปดอกหั่นเด้เพิ่นจังซี่แหละ
เออ เออ คันน้อยๆแบบส่ำเพิ่นหั้นเพิ่นบ่มัก คัน
เพิ่นยก I love you ใส่
เออ
เยอะเขาว่า
คันผู้สาวหั่นคือนัดนัดดาวนี่เพิ่นเขินเขาขนาด
เออ
เขาหอมแก้มเพิ่นเขาสิอุ้มเพิ่นเพิ่นเขินเพิ่นปิ้น
เยอะ
มันเคิน
หน้าหนี
แม่อันนั้นเด้แม่
ปิ้นหน้าหนีแล้วก็ยิ้ม
แม่อันนั้นเด้ตัวมันเป็นคนโคมันละลาย
เยอะ มาติไอซิด เบาซิดมาเบาซิด
มา
อร่อยมากค่ะ
บิ๊กบิ๊กพอบิ๊ก
เย่
มาสิฮะล่ะ
เยอะ เย่
อร่อย
เอ้ยกันวะ
มามา
กินหอดกันได้เพิ่น
เออกับสิถอนแล้วบ่เห็นกันสี่มื้อ
ว้าย จำปีเนาะ
สามมื้อ
จำปีเนาะ
เออ
แล้วไปอเมริกาดิสิบ่ใหายน้ำบ่ดอน
ให้แต่มือเดียวให้แต่มือไปส่งเยอะๆ
เอ้า คือหายแต่มือเดียว
เศร้าให้ให้ตัวแบบว่าจังเป็นจะได้แบบว่ามัน มันสึ่งนะ
เอ้าพวกนี้เพิ่นว่าซึ้ง
บ่นะแบบจังมันมันอยากให้อะ มันอยากให้นะความรู้สึกมันตอนส่งขึ้นเยอะ
เย้อยากหายแล้วเนาะดนได้จึงสิได้เห็นกัน กินที่เบาบิ๊ก
ตอนสุกแล้วว่ะ
มันใส่เชี่ยวมัน
มีกุ้งอันนี้ได้
ปีกเอาเนาะ
ต้มใช่ไหม
จักหน่อยปีกเอา
นี่อันนี้ปลาหมึกตัวนี้
ปลาหมึกกับปีกเอา
คอยหาอันนี้แม่
ได้ถ้วยให้แม่จะในที่ตา
เอาอันนั้น
เจลมันมีอีกทงหนึ่งนะหาจอน
นี่ดิ
เจลมันมีอีกทงหนึ่งเอาใส่ถ้วยเอาถ้วยมาใส่อีกที
นี่บ่
เออฮันเด มันจึงหยืนกันถึง
เอามาเนี่ยปรุง
อีกวะ
ปักปักปัก
มามามาเบาซิด
มายับเอากันเด้อ
น่าสนใจฟังกัน
มาได้มาได้
ในเขากล่องเลย
เย้
ไอ้เขาซองปูพีเคมันกับขึ้นหอแล้ว
ทางคุณ
เออ
มาเนี่ยมาจะได้กันนะ
โอ้ยจัดการเลย
ยับเอากันยับเอากันมันได้กินบ่ดา โอเค
มันบอกปันไดนะมันนะ
ตาเอาซิสูในตา
อืม
โดย ซิสูอยู่ในเฮือนเฮาบ่บ่เฮือนเฮาได้
คือเดี๋ยวมากิน
เฮือนเฮาเฮือนนำกันบ่
เสีย แต่ว่า
อ้าวบ่ซีสมาอยู่ไก่กุ้งใช่ปะอย่ากินสีกินดิบเด้
โอ้
ไม่ใช่นะ
อยู่ใช้แต่เจียวเจ็บปูตักมาให้
เจลเจลถ้วยเนี่ย เออเราถ้วยมาอีกอันหนึ่งอะดอน แล้วเขาให้สองถุงอยู่เด้
ขาว
เออ มันจะบ่ได้ยากกัน อืมเบิ่ง
อ่ะพ่อบิ๊ก
ไปสิซีมให้เบิ่ง อ่าบาซีสมามีผู้สาวโทรหาแต่ว่า
ฮัลโหล
My friend.
everyone เรียบร้อย
Yeah. My girlfriend น นะทุกคนเนาะ อันนี้โย
แซ่บบอ
ยังยัง กินติตา
แซ่บบอ
โอ้เจ็บปูจนได้สุดแม่บ้านแน่นอน
เออเป็นสูตรประจำตำแหน่งนะนี่ มืออื่นจะไปซื้อสีใหม่เด้มันต้องเปลี่ยนนะ
เออ แสดงว่าทำงานอยู่นี่เด้อเอิ้นว่า
อืม
โอ้
หับจ็อบหับจ็อบ
คือสิได้หลายทางแต่ว่า
คอยมักแบบ
เออ
ว่า
กรอบกรอบ
ไม่ต้องเอาหลายทางเลย
วันด้ามานั่งนี่
อ้าวใครหลุดไปใส่
กินหลายทาง
เว้ยได้
จะได้เบ้ย
ทางเดียวบ่คุ้ม
โอ้จำเจียวเว้ยเบ้ย
เว้ย
เฮ้ยยิบไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยมานั่งตัก
ฮะ
เอาแม่
เลยเว้ย เออมานั่งตักเลยเว้ย
เดี๋ยว โอ้
เด้ใครจะตัดโอ๊ยกินแล้วเด้อมีเด้อ
ใคร ไข่ฉันไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเว้ย เบิ่งตัวนี้บ่เว้ย
มันเหี่ยแล้วหรือยัง อ๋อ อ๋อใครคอย
เด้ใครจะตัด โอ้ย
โอ้เลย วันด้าปิดปิดเสียงเนี่ย
บ้าเอาเสียงลงหน่อยนึง
แบบเยิ้มๆเลย
อืม ไปจนอ่อนเบิด แบบ
เอาแบงเอาแม่นี่
ก็สี่พันหก
อะ
ก็สี่ก็
มันมีสัญญาณปันไดไว้ทาง สัญญาณบ่ดีเว้ย
นี่นั่นเน็ตพอดี
อยู่เด้อซีเด้อ
เด็กเอากระถาอันโอ
ได้อยู่ให้ว่าก็ได้
เอา มาเอามาขึ้น
บ่แม่นเคยใหม่หรอวะ
ที่ว่าเคยใหม่
ใช่เอาอันนั้นมาให้แน่
ไม่ถูกเลยแหละ
โอ้ไม่ถูกปิด
เออนะจานจะไปเอาเองเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาใหม่วันบ่
เบิดเลย
แต่ว่า
อุ้ยบ่ซ้ำกัน
วันนี้เยอะ บ่
อืม
แบบยิ้มยิ้มเลย
อืมอืม
ไหนวัน
เออปรุงนะจันจอน
ซอสใส่เลย
เออ
ผสมกันขนาด
แซ่บหลายเนาะ ยัง
เราต้องปรุงเองที่สุด
อืม
ปรุงเบิดแล้วบ่เนี่ย
มึก
ปรุงเอง
มึกมาอันนี้เด้อเอ้ยดอน เอาบอก
ว่ามีสีกันอยู่วะ
เอามาคือ
บอ
นี่เด้อ ผู้ปรุง
อยู่เด้อเบาบิ๊ก
ดีเลยว่ะ
คือว่าตั้ง
อ๋อแทงถอยออกถอยออก
โอ้ ถอยมาเลยเหรอจ๊ะ
เว้ย
อุ้ยนะซีฟู้ดเอา ซีฟู้ดเท่ากับหมี่เลย
ญี่ปุ่นห่อมันแจ่
ตัวเด็ดแสบบ่บ่ซีมึง จับเลย คือซูซีสุกแล้ว ขอลงก่อนหมู
เป็นดำๆซีฟู้ด
ฟูดดำ
โตกินดิบตัวยังถิ่มเนาะ
มึกกระดองจะเอาลงเบิดเลย จะไปใส่อีกนิดเดียว มันละลายเนาะ
เยอะละ
แค่แล้วหาข้าวต้มละลาย
ละลายละซีละดิ
มี ยังไม่มีใครเด็กกินนะหมูกระทะ หมูปีก จะกินอะไรกันจะกิน มาถามเสียง มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
ร้านจะโดนไหนพวกเออใช่ไหม
เอา มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ อืม อย่าบ้าบาบิ๊ก
มันมีเกมปืนยัง
แซ่บได้แซ่บปู
เป็นคนเห็ดเนาะ
มันบ่มีเกมปืน
เป็นคนแก้ถง
ทำไมวะ
อู้ตา
โดนทำไมหรอวะ
ฉันว่ากินไปแต่แสบแท้ เอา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 
เอาว้าวว้าวเกมปืนตัวนี้เด้อ
สมัครได้จ้ะ บอกจอนเดี๋ยวกินและบอจอน
กินแล้ว เทสปรุงเทสโปร
โอ้จะเป็นคือกันแท้เนาะ
ปืนนี่กันวะ
ปืนยิงกัน
เออว่าว่าอันนี้มันจนบ่อ่านเลย
แม่น้องนิตากินเบิ้ง
แซ่บ
ฉันว่า
ตัวใดตัวใดตัวใด
หาว่าบ่อยากปานใด
ตัวนี้บ่ มันสิดินเก่งว่าปืนนี่
หาว่าบ่อยากปานใดบ่ ย่อได้จอน
นี่เอาปืนปืนยิงตัวนี้ เออเอาปืนยิงตัวนี้นี่
อาทิสู้ไปแล้ว
นี่ที่สู้ที่สู้
เอาปืนยิงตัวนี้แหละนะครับ เออ
มันหอมอยู่จังนะ
นี่หนูตัวไหน
ได้บ่
ให้ก็คอหัว อ่ะมันหลอกนะ
เหยียบมือข่อย
ว้านิตาจะรับหูรับตากินหมี
กินแต่เมีย
เอาบ่เข้า
โอ้จืดเบิด
อย่ามึง มันต้องบ่เอา
กินแต่หมี
เขาจะเทศเลย
มันสลัด
โอ้บาวจอนกินข้าวนี่ติ
นี่นะทุกคน
เห็นว่าแบบญี่ปุ่นเนี่ยนะยิ่งเขาตะโกนตัวเอง มันไปจากไปเจอกันเองนะสมมติว่าเขาที่หนึ่งของซ้ายกับไปเจอญี่ปุ่นกับไปเจอเกาหลีใต้
เต็มจาน
หอบที่สองเนาะ
มันยิงเขาโกนตัวเองยิงเขายิงเขา
จะน้อยห้าสิปิ้งกุ้งเนาะทุกคนเนาะ
มันตั้งใจว่าได้เฮ็ดตีแบบยิงเขา
นี่กุ้ง
โอ้ยบาน
กับปลาหมึก
ก็เห็นแบบ
นั่นแหละ
ฟ้าวแต่เขาก็เบิ่งออก
เพื่อนจะโสขนาด
มันเขามันโลกเอง
นะคนเบิ่งบ้านเขาก็
ตอนนี้เฮาก็กินเขาแล้วแหละเนาะ
แสบบ่ตา
เฮาก็สีท่าโอ้
แสบบ่
แซ่บจนเบิดเลยมี
จะแสบมี เขาเลยเห็นหมูกระทะจะผัดกินหมี่
จะกินแบบนั้นแหล้ว
เย้คลิปนี้เขาก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮาในเด้อ เอา
ด้วย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบายฝากกดติดตามคลิปเอื่อยปู PK channel channel ในเด้อ
เยอะ
พี เค แสนไส้ไม่ได้ยิ้ม
บ่แม่นแล้วตัวนั้น
ตอนนั้นมันคือ
ไอ้เขียว เขาอิ่มหมดแหละคือมีแต่เจ้าผู้เดียว
เรื่องนะ
เจ้าหาแลเมีย
แม่บ้าน แม่บ้าน
เจ้าหาแลเมีย
ข้าซื้อเกาะเด้เขาจะ
อันนี้เขาถือเอง
อันแรกเขากำลัง
ให้เคี้ยวเมียนเนาะ